ให้ฉันรักได้เปล่า
สามสองหนึ่งสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ดีครับผมถือว่าเป็นความสุขที่ โอ้โห วันนี้ 4,000 กว่าชีวิตอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา มอบความสุขให้กับพวกเรา วันนี้ครับพวกเราจะมอบความสุขคืนให้กับทุกคนเลย ก่อนอื่นให้แต่ละเมืองเนี่ยได้ทักทายเป็นภาษา แต่ละภาษาของตัวเองดีไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยเริ่มจากเมืองของเราก่อนเลยดีไหมครับคุณปาร์ค
อ้าวถ้าเราเริ่มที่เมืองของเราก่อนก็
เราเริ่มก่อนเลย
เมืองเราจะแนะนำตัวง่ายๆไม่ได้ถ้าไม่มีเสียงกรี๊ดครับ
อยู่เป็นอยู่เป็น
ได้นะเราอยู่
ชอบชอบ
ครับผมก็เมืองของเรานะครับ ชื่อเมืองว่า Happy 55 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก็ต้องสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ ที่คอยสนับสนุนเมืองของเราแล้วก็เมืองของน้องๆทุกคนนะครับ เมืองของเรานี่รับรองว่ารอยยิ้มตลอดทั้งทริปแน่นอนครับผม
โอเค Happy ห้านะครับ ถัดไปเลย เมืองของคุณแม็กซ์และน้องนัทนะครับ
ครับผม
So, hello everyone, welcome to DMD.
We are City of Love, Puppy Love. We are City of Love, Puppy Love. Have fun with us. Thank you for supporting us.
Are you guys ready to be in love? If you guys ready, then come to Puppy Love. Yeah.
นิดนึงได้ไหมฮะเรียกเรียกผมเหรอครับเมื่อกี้ป๊อปป๊อปไม่ love
No no ครับไม่ใช่ครับ
ไม่เรียก
Puppy Love แต่แต่ไม่ใช่ Puppy นี่ครับ
เอาอ้าวอ่ะงั้นต่อเมืองถัดไปเลยครับ
ครับ
เมืองไหนดี
งั้นเราขอสวัสดีเป็นภาษาไทยก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะต่อด้วยภาษาที่เราฝึกกันมา นะครับผม โอเคหนึ่งสองสามสวัสดีครับ เอานะหนึ่งสองสามโคนิจิวะอาริกา thank you กลับมาเลยนะกลับมาเลยนะ
เย้
ก็เมืองพวกเรานะครับเป็นเมือง freedom นะครับผมเรียกว่าเป็น freedom zone เลยนะ
ใช่ครับ เป็นสีเขียวนะฮะ
คือถ้า ใช่ฮะถ้าเกิดว่าจะให้เราขิงเนี่ยจะไม่ได้ เราจะต้องไปใบมะกรูด เพราะว่าอะไรขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพราะเป็นสีเขียว
เขามาเชี่ยวชาญ
เนี่ย ที่มาของเขาว่าหล่อแต่แปลก
ผมเชื่อผมเชื่อนะฮะอ่ะถัดมาเมืองถัดไปเลยครับ
ครับ
เมืองไหนก่อนดี
เมืองเมืองพี่ใหญ่ไหม
อะไรไหนไหนไหนอะไรนะอะไรไหนไหนก่อน
เฮ้ยนี่เมือง อะไรนะครับ เมืองพี่ใหญ่ไหม
อ่ะพี่ใหญ่พี่ใหญ่อ่ะ
มาพี่ใหญ่เลย
อ่า
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
เมืองพี่ใหญ่ไหมอ๋อพี่มาร์คเหรอ
พี่มาร์คก่อนเลยครับ
แหมเขามากันเป็นคู่เลยผมอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ยอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือผมจะบอกว่า พี่ไม่ได้มาคนเดียวนะ พี่มีเพื่อนๆทั้ง 12 คนแล้วก็ทุกๆคนอยู่ณที่นี้เป็นไงก็ขอสวัสดีนะครับผมนะ และขอเลือกประเทศแล้วกันเป็นสองประเทศนะครับภาษาอ่าทักทายเป็นภาษาสเปนก่อนแล้วกันเนาะ Hola นะครับ Hola นะฮะแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับเมืองพี่มาร์กนะฮะเป็นเมืองอ่า nightlife nightlife ธีมสีทองครับ
โอเค
น่าหลับไหลนะฮะบอกก่อนเลยว่าคืนนี้ทุกคนต้องมันกันแน่นอน แล้วก็ไม่ไม่หลับไม่นอนกันแน่นอนนะอยู่กับพวกเราในคืนนี้นะครับผมนะโอเคเมืองถัดไปเลย
อ่า
ครับผม อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว DMD Land ครับผม
วันนี้เมืองของเขาสองคนนะครับชื่อว่าเมืองสเปนโซ
ครับผม
ครับผมเมืองของเขาอยากเป็นเมืองเกี่ยวกับอวกาศนะครับ เป็นเมืองที่
ครับเป็นเมืองเกี่ยวกับเอ่อนอกโลกอวกาศครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเขาเนี่ยจะพาพ่อแม่
ครับผม ปะ
พี่น้องทุกทุกท่านไปอวกาศกันนะครับ
อยากไปก็ครับ
อ่า
น่ารักมาก
ครับ
โอเคนะครับนะฮะไปท่องอวกาศนะครับผมมา
โอเคครับผม
ภาษาอะไรดี
ถัดมาอีกหนึ่งเมือง
ครับ ครับ
เมืองอะไรครับ
ครับผม
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่า
ผมชื่อเจมส์เลยครับผม
อ๋อคุณคุณคุณเป็นคนแบบตัวแทนภาคอีสาน
ใช่
นี้ผมก็ต้องเป็นตัวแทนภาคใต้
ได้ได้เหรอ
ไม่คือไม่แน่ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าอยากลองมัดใจสาวใต้ดูอะครับผม
อ่ะลองดู
อ่า
เอาจริงๆปะกาฬสินธุ์ก็ดี ไม่คือแบบดีทุกประเทศดีทุกภาคอะไรอย่างเงี้ยที่บอก
จริงๆก็ไม่ติดนะ
เออเอาจริงใช่ไหม
ขอเลย ก็
อ่ะครับ
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่ DMD Land นะครับผม
อ่า
ครับผมก็เป็นตัวแทนภาคใต้ครับผม ถ้าผิดถูกยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเค
ก็ ก็เป็นเป็นเมืองฮอตชานะครับผมใช่
ครับผมก็ซื้อเรื่องของผมก็จะเป็นเอ่อฮอตฮอตแบบฮอตซ่าพี่เพชรพูดไหมครับแบบ
อ่า
คือจังซีแมนแบบสมตั้มเลยไหม
ส้มตำแต่บ้องอย่างเงี้ย
ไม่เอ้ยไม่
ไม่ใช่เหรอ
จะบอกเลยครับก็ขอฝากตัวน้ำเลยครับผม
ครับผม
อ่าถัดมาถึงเมืองสุดท้าย ให้แฟนๆเรียกเขาดีกว่าครับ
ฮะ
เมืองไหนครับ เมืองสุดท้ายแล้ว เมืองไหนให้แฟนๆเรียกเขาเลยครับ
เมืองไหนนะ
อืม
ครับ
แนะนำได้เลยใช่ไหมครับผม
แนะนำได้เลยฮะ
ครับหนึ่งสองสาม
大家好ลินลินเฮอหายหาย
大家来了
来了
欢迎大家来到我们的DMD 演唱会นะครับ我们的城市是
นี่บอ
Emotional 城市请大家多多关注นะครับ谢谢
แปลว่าสวัสดีครับ ซีหนูนิวมาแล้ว
นี่ทุกคำจริงๆนะคนเนี้ย
ใช่แล้วครับ
ใช่
ตอนนี้นะฮะพวกเราดูมันดีนะครับ มากันเรียบร้อยนะฮะกับ DMD Land ครับ แน่นอนนะฮะว่างานดีๆ แบบนี้เนี่ยจะขาดเขาไปไม่ได้เลยกับสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ สปอนเซอร์แรกครับ คือเงินของพวกเราเองครับ ดูมันดีนั่นเองนะครับ พวกเราเองฮะ อันนี้สปอนเซอร์แรก ถัดมาที่สปอนเซอร์ที่สองครับ ต้องขอขอบคุณสลิมคอนเซ็ปต์นะครับ ไม่ใช่อะไรก็ได้ต้องดีที่สุดเท่านั้นครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์มามินะครับผมเซรั่มดีๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณ The Face Shop ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยนะครับ
อ่า
อย่าลืมไปอุดหนุนได้นะครับผม
ถึงตรงนี้แล้วผมว่าแต่ละแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็มีการแบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองถูกไหมฮะ ให้ขิงสักหน่อยได้ไหมว่าเราเด่นเรื่องอะไร และเราได้เปรียบเมืองอื่นยังไง เออ ดีไหมดีไหมฮะ อะงั้นผมให้อนุญาตเริ่มจากฝั่งนี้เลยครับ <laughs> โอ้ก่อนเลยฮะ
เดี๋ยวให้คุณเนทอธิบายครับ
อ่าครับผมก็เมืองพวกเรานะครับผมก็ขึ้นต้นด้วยว่าฮอตชาใช่ไหมครับผม
ครับ
คือไม่อยากพูดเยอะครับผม แต่แต่ให้พูดใช่ไหมครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยาก
ไม่คือเมืองพวกเราพูดเลยครับว่า ใครไม่ลุกขึ้นมีงอนนะครับผม
เออใครไม่ยืนขึ้นมีงอน นะฮะ
นั่นแหละครับ
ก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าฮอตมันก็ต้องแบบมีอะไรแบบเผ็ดๆร้อนๆใช่ไหมครับ
เออ
ก็
พริกตายทั้งสวน
ลองติดตามดู
เอ้ยพลิ้วกันเลย
โชว์นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเค
ได้ครับ
แสดงว่าความแซ่บนะ ความฮอตนะบ้านเรานะฮะ
ใช่แล้ว
โอเคครับ อะงั้นถัดมาที่เมืองเราเลยครับคุณปาร์ค
เมืองเราเหรอครับ
present เลยครับ
เมืองเราเหรอครับ ผมว่าจริงๆก็แฟนๆก็พอจะรู้อยู่แล้วฮะ ถ้าหาความเป๊ะความถูกต้องยากฮะ แต่ว่าผมมั่นใจว่าโชว์ของผมเนี่ยจะทำให้แฟนๆยิ้มและมีความสุขแน่นอนครับ
เออ
ผมมั่นใจ
ผมขอเพิ่มเติมนิดนึง ยังไงผมสองคนก็ขายหล่อขายเราขายหล่อไม่ค่อยรอดอยู่แล้วงั้นก็
ไม่แค่คุณ
อะไรนะแค่ผมเหรอ
ผมหล่อไหมครับวันนี้ผมหล่อไหมครับ
อะงั้นผมไม่หล่อคนเดียวก็ได้ครับ
เออหล่อ
อ๋อหล่อหล่อหล่อต้องบอกแบบนี้ครับว่าความหล่อเนี่ยมีไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเรื่องใส่ใจ 24 ชั่วโมงนะครับ โอ้โห อ่ะ บ้านเราให้ความสนุกสนานแน่นอนครับ ถัดมาที่เมืองถัดไปเลยครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ
งั้นเราอุตส่าห์พูดไปแล้วว่าเราขิงไม่ได้
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราจะไปมะกรูดกันโอเค
อ่า แฟนๆ จะได้อะไรจากตรงนี้ไหมเนี่ย เอาละครับ ผมจะบอกเลยนะเอ่อบ้านของผมนะครับก็เป็นเมืองแห่งอิสระนะครับผม ก็คือโชว์แต่ละโชว์ของพวกเราเนี่ย พูดเลยว่าโชว์ไม่เคยซ้ำเพราะจำไม่ได้ครับ
ยอด
ซ้อมไม่ซ้ำก็จำไม่ได้
ขู่ฟ้าผ่านะครับผม เดี๋ยวไปเจอกัน
ครับ
นะฮะอ่ะ
ครับ
เรียกว่าเป็นโชว์ที่คาดหวังอะไรแบบไหน ก็มักจะไม่ได้สิ่งนั้นเพราะไม่เหมือนเดิมสักครั้งถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
เพราะเป็นเมืองแห่งความอิสระไงครับอ่า
อ่าโอเค ความอิสระนะครับ ถัดมาครับ ข้างๆนี่เอาขวดนมฟาดหรือยังฮะ
อะไรนะครับ
บ้านคุณเลยฮะคุณแม็กนัทครับ
โอเค ให้น้องนัทพูดก่อนแล้วกัน
อ่าครับผมก็เมืองของเรานะครับผมมีชื่อว่าเมือง
ครับ ครับ
Puppy Love นะครับผมก็เป็นเมืองที่แค่ชื่อก็รู้แล้วเนาะว่าแบบจะต้องมีความคลั่งรักมากแค่ไหน
ขอขอเสริมนิดนึงนะครับ ขอเสริมขอเสริมนิดนึงนะฮะ เก้าอี้รบกวนเดี๋ยวพับด้วยนะฮะ เดี๋ยวเขาต้องกระโดดกัน
ก็ก็ถ้าเกิดใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนข้างรักนะครับผมก็แนะนำมาที่เมืองนี้เลยนะครับ แล้วก็
นี่ไง
อ่ะอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ต้องถามอยู่มาอยู่มาตั้งนานแล้วครับผม อยู่ตั้งแต่เมืองเพิ่งก่อแบบก่อปูนอันแรกอ่ะ
ตอนนี้เท่านี้
ตอนนี้เลยครับผมก็
โอเคครับ
อยากจะรู้จังเลยว่าแบบเมื่อกี้อะร้องเพลงรักได้เปล่าไปแล้วอ่ะแล้วทั้ง 4,000 คนเนี่ยครับผมให้พวกผมรักได้เปล่าครับ
ไม่สุดนะฮะ
แพรวพราว แพรวพราวมาก
ต่อเลยครับ
นี่คุณบอกว่าเมืองเมืองคุณข้างรัก
อะไรนะครับ
เมืองผมข้างรักกว่า
คุณยอมยอมไหมครับคุณแม็กยอมไหม
บอกเลยว่า
อ่า คือจะเอาอะไรไปสู้กับคุณสองคน
เดี๋ยว
อาจาร
นะครับ
ย์ผมแพ้เยลลี่กับป๊าป๋ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เมืองเมืองของผมก็เป็นเมือง emotional เนาะเมืองของเราก็จะมีทุกอารมณ์เลยครับผม
มีหลายอารมณ์มาก ๆ เลย
เดี๋ยวให้หนูหนูขิงหนึ่งประโยค
หืมขิงหนึ่งประโยค อืม อืมอย่าให้โจทย์ยากอ่ะ อ๋อ อืม อารมณ์ที่แบบอารมณ์เบาไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับครับรอเลยนะฮะ ก็เมืองพี่มาร์คนะครับ เมือง nightlife นะครับผมไงก็ เย้เย้ไม่กล้าขิงอะมาคนเดียว ไม่กล้าขิงอะมาคนเดียว นะไงก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูโชว์แล้วกันเนาะ <laughs> รอดูโชว์แล้วกันนะครับผมนะ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยฝากด้วยนะครับ
สุดท้าย
เมืองของพวกเรานะครับก็เป็น Space Zone นะครับ ก็จะพาทุกคนขึ้นยานไปอวกาศ ไปดูว่าอวกาศมีอะไรกัน แล้วก็รับรองว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์
ใช่ครับ เพราะเป็นทั้งอวกาศไทยแล้วก็อวกาศต่างประเทศ
อวกาศภายในแล้วก็อวกาศภายนอก
ใช่ครับ เออเกี่ยวกับนอกโลกหมดเลยครับ อยากให้ทุกคนรอรับชมได้เลยครับ
เอาล่ะ นี่คือ 7 เมืองใน DMD Land นะครับ แต่ว่าการเดินทางไปแต่ละแห่งเนี่ย มันต้องมียานพาหนะถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ของเรานี่ใช้อะไรในการเคลื่อนที่ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเผื่อเราจะพาไปดูแต่ละเมืองเดี๋ยวผมขออาสาเป็นหน้าที่ผมเอง
อ่า
ซึ่ง DMD Land นี้มีหลายเมืองมากๆอ่ะมา
เฮ้ยมีมีเครื่องแบบด้วยเขามีเครื่อง
ทีมผม
ไหนทีมคุณมีใครบ้าง
ขอไปด้วยได้ไหมครับ
ไหนใครทีมผมครับ
มีคุณติวเตอร์แล้ว
ผมใครทีมผม
ครับอ่า น้อง
อ๋อ
น้องนุนิว
งั้นผมไปด้วยครับ
อ๋อโอ้มีหมวกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปด้วยเหรอ
โอ้
ไปด้วยไม่ได้หรอ
คุณพฤกษ์
เฮ้ยเขามีเครื่องแบบกันด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
เขาไม่ได้บอกเราเหรอ เราไม่ได้ไปด้วยเหรอ ใส่สายเขาหน่อยใส่เขาหน่อย
หล่อแล้วนะอ่า
ใส่หมวกยังน่ารัก
โอเคครับผมก็ในฐานะ
โอเคครับ ครับ
เป็นกับอ่า
พร้อมครับ
ครับ
ขำอะไรครับเปล่าครับ
ไม่ไม่ พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมฮะฉะนั้นคุณเจมส์
พร้อมไหมฮะ
ได้ครับผมในฐานะที่ผมเป็นกัปตันนะครับผมผมจะขอพาผู้โดยสารทุกท่านใน
พร้อมครับ
DMD Land Airline นะครับผม ไปเดี๋ยวก่อนที่ก่อนที่เราจะไปเมืองต่างๆ เราต้องแบบอยู่ในระหว่างทางการเดินทางนะครับ ก็เชิญเลยครับ
อ่างั้นพวกเราไปพักก่อน
ทุกคน ได้เลยสู้ๆฝากด้วย
ฝากกัปตันทั้งสามด้วยนะ
ฝากกัปตันและลูกเรือด้วยนะ
โอเคครับผม
ขับตันยานอวกาศวันนี้จะเป็น
วันนี้ขับเครื่องบิน
ขับเครื่องบินครับผม
ใช่